คำว่าลาบนัวก็มาจากนี่ค่ะพี่ความแซ่บความนัวมาถึงต้องได้กินอะไรที่แบบแซ่บๆนัวๆ
อื ม
สวัสดีครับ วันนี้ D Community นะครับจะพามารู้จักกับเจ้าของร้านลาบนัวนะครับถึงประสบการณ์จริงหลังจากใช้งานแอปพลิเคชัน D Community กันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ ตามมาเลยครับ
วันนี้นะคะ D Community จะพาทุกคนมาแซ่บไปกับเจ้าของร้านลาบนัวค่ะ แซ่บขนาดไหนมาพบกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แซมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากให้เจ้าของร้านแนะนำตัวนิดนึงด้วยตัวเองเลยค่ะ
ได้ ได้ค่ะสวัสดีค่ะชื่อน้องไก่นะคะเป็นเจ้าของร้านลาบนัวแอนด์ปาร์ตี้ซีฟู้ดนะคะร้านจะตั้งอยู่ตรงประมาณคูบอนนะคะอยู่ประมาณแยกสี่สิบสองแล้วก็สี่สิบสี่ค่ะ
อืม ทำไมจึงเปิดร้านอาหารอีสานคะ
ก็ง่ายๆค่ะคือน้องไก่เนี่ยคือเป็นคนอีสานโดยกำเนิดเราชอบกินอาหารที่เป็นอาหารอีสานมาตั้งแต่เกิดก็คือแม่ทำอะไรให้กินก็คือตำบักหุ่งส้มตำแกงหน่อไม้ต้มปลาอะไรอย่างเงี้ยมันคือเป็นอาหารอีสานเราก็เลยชอบอาหารอีสานคือชอบมากดูรายการตั้งแต่ตอนเด็กก็คืออยากอยากเปิดร้านอาหารจังเลย
อืม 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 พูดง่ายๆว่ามีใจรักแล้วก็ทานอาหารทุกเมนูมาตั้งแต่เด็กด้วย
อยากเปิดร้านใช่ใช่ ชอบทำ ใช่ค่ะชอบทำชอบกินแค่นั้นนะคะ
เมนูคุณแม่
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็คือเราไปกินที่อื่นมันไม่เหมือนมื้อแม่เราทำ
ฝีมือแม่ฝีมือแม่น้ำมือแม่
เราก็เลยแบบอยากทำเองอยากทำแล้วก็อยากให้คนอื่นได้ชิมว่าอาหารอีสานก็คือเป็นความแซ่บความนัวในต้นตำรับเลย
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมา แซ่บกับเจ้าของร้านไม่พอนะมาแซ่บกับเมนูอาหารที่ตั้งอยู่ตรงหน้าด้วยนะคะ
เยอะมากค่ะเมนูวันนี้เยอะมากใช่ค่ะ
ทีนี้เมนูวันนี้มีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวแนะนำก่อนว่ามีอะไรบ้าง
โอเค
อ่าเมนูแรกนะคะอันนี้จะเป็นเมนูยำหอยโข่งน้ำปลาร้าอันนี้เราจะชูคือตัวหอยโข่งเลยตัวนี้จะหากินยากมากใช่ใช่ค่ะ
หากินยากแล้วถ้า
ยากมากใช่
ถ้าคนไม่เคยกินนี่แนะนำไหมคะ
แนะนำค่ะต้องลองทานจะมีความหวาน
อื
หนึบๆเวลาทานเข้าไปใช่ค่ะของตัวหอยเลยเพราะว่าหอยเรานำมาคือสดๆเลยแล้วก็เมนูที่สองจะเป็นเมนูกุ้งแช่น้ำปลาร้าอันนี้คือน้ำปลาร้าจะเป็นสีอย่างนี้คือน้ำปลาร้าของเราจะมีทั้งน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาอันนี้ลูกค้าจะสั่งก็คือเป็นน้ำปลาร้าเพราะที่เด็ดของร้านก็ต้องบอกว่าน้ำปลาร้าค่ะ
ม อ่า กุ้งแช่น้ำปลาร้าโอ้ อืม อ่า อ่า
แซ่บแน่นอนส่วนเมนูถัดไปอันนี้จะเป็นส่วนของแกงค่ะอันนี้เขาเรียกว่าแกงหน่อไม้หรือคนอีสานก็เรียกว่าแกงเปอะแกงเปอะแกงเปอะ
โอเค แกงเปอะแกงเปอะเออแต่พี่ก็จะเรียกแกงเปอะ
ค่ะจะเป็น อ่าใช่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 
ได้ใช่ไหมแต่คนอีสานสำเนียงเลยค่ะสำเนียงแกงเปอะแกงหน่อไม้
แกงเป๊ะแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แกงเป๊ะใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็จะมีพวกหน่อไม้สดพวกเห็ดแล้วก็มีฟักทอง
<laughs> โอเค ค่อนข้างสุขภาพไปด้วยในตัวเนาะเอออืม
ใช่สุขภาพใช่อันนี้คือเมนูสุขภาพได้เลยถ้าใครอยากลดน้ำหนักหรืออะไรเมนูนี้ได้เลยใช่ต่อมาอันนี้จะเป็นนมทอดอันนี้ก็จะเป็นเมนูทีเด็ดนมทอดนี่จะหากินยากนิดนึง
แนะนำเลยค่ะ นมทอดอืม อ่าเมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยโอเค
อันนี้ต้องสั่งออเดอร์นานสั่งออเดอร์นานใช่ค่ะอันนี้จะอันนี้แนะนำเลยกับแกล้มชั้นดีของเมนู
ค่ะ
อะไรนักนักดื่ม
อ่า
<laughs> นักดื่มกับแก้มเบียร์กับแก้มเหล้าอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
สายดริงสายดริงโอเค โอเค
และอันนี้ที่มาของคำว่าทะเลหรือปาร์ตี้ซีฟู้ดเรา
โอ
ก็จะมีเซตประมาณนี้คือลูกค้าเรากลุ่มใหญ่จะเป็นคนอีสานแต่บางคนก็จะมีแบบ
้ เรียก ค่ะ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนกลางบ้างคือเขาก็จะถามว่าไม่มีแบบอาหารไทยอย่างอื่นหรอเราก็เลยมีการเพิ่มเซตปาร์ตี้ซีฟู้ดเข้ามา
อ่า ค่ะ โอ้โห
ให้มีหลากหลายสำหรับอันนี้จะเป็นเซตเล็กก็จะมีหอยหวานหอยแครงแล้วก็กุ้งก้ามกราม
อืมอืมอืม
เซตใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็จะมีเหมือนกันแล้วก็เพิ่มตัวปูปูม้าขึ้นมาหน่อย
อ๋อ
อันนี้กุ้งตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่มาก เนี่ย
เซตเล็กสามเก้าเก้าแล้วก็เซตใหญ่อยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เกือบฝ่ามือ อ่า
ใช่
ราคาก็น่ารักน่ารัก
ส่วนเมนูสุดท้ายเป็นเมนูที่หาทานยากเขาเรียกว่ากุ้งเต้น
นี่มีแบบ
เวลากินคือต้องเต้นนะคะพี่ต้องยุกยิกยุกยิกหน่อย
ต้องเต้นด้วยใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่แต่ตอนนี้ไม่เต้นแล้ว
เอา <laughs> งั้นเราเต้นแทนก็ได้
ไม่เมนูเต้นไม่เต้นแล้วคนทานต้องเต้นแทน
<laughs> โอเคค่ะ
นี่ก็จะเป็นเมนูประมาณนี้ค่ะ
โอ้
ตอนเราทำก็จะแบบทำสดๆเลยตักกุ้งออกจากบ่อที่มัน
อ่า กำลังเต้นๆเลยนะโอเค
เต้นๆอยู่อะพี่เต้นๆอยู่แล้วก็เขย่าเขย่ากับเครื่องเคียงใช่ค่ะ
นี่ก็แอบกลืนน้ำลายไปทุกเมนูที่พูดมา
<laughs> ใช่ใช่ค่ะต้องลองชิม
อ่ะ แล้ววันนี้พี่ก็จะได้ชิมทั้งหมดนี้นะ
ใช่ค่ะคำว่าลาบนัวก็มาจากนี่ค่ะพี่ความแซ่บความนัวมาถึงต้องได้กินอะไรที่แบบแซ่บๆนัวๆ
อื มอ่ะแล้วอย่างนี้เป็นไงบ้างคะตอนที่เราเริ่มแบบดาวน์โหลดแอปนี้มาแล้วให้ลูกค้าเริ่มติดตามร้านแล้ว
อืมตอนนี้ก็มีตอนนี้ลูกค้าเริ่มติดตามแล้วค่ะใช่ค่ะเขาก็มีโทรเข้ามาจองโต๊ะเหมือนที่พี่แซนบอกค่ะใช่แล้วก็มามากินก็มีมารับคูปอง
แล้วก็ได้ใช้ อืม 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 อืมแล้วก็การรับคูปองก็การใช้ฟีเจอร์ตรงนี้ง่ายขึ้น
สามร้อยบาท ง่ายขึ้นค่ะให้ลูกค้ามีโทรศัพท์หนูก็บอกให้เนี่ยสแกนตรงสีสแกนที่พี่แซนเอามาให้อะสแกนเอานั้นเข้าไปในแอปแล้วก็ search คำว่าลาบนัวปาร์ตี้ขึ้นของเราเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า อืมจากนั้นเขาก็กดคูปองง่ายสะสมง่ายไม่ต้องกลัวว่า
ใช่ใช่ บอกครั้งเดียวค่ะจำได้เลยอ่า
อ่า เมื่อเมื่อก่อนการสะสมคูปองเป็นยังไงใช้กระดาษไหม
อืม มัน ง่ายละค่ะมันมันยากตรงกระดาษแล้วบางทีลูกค้าไม่ได้เอามาด้วยลืมไปไว้ตรงนั้นลืมตรงนี้แต่ถ้ามาพอมีแอปเนี้ยคือโทรศัพท์ไงพี่
อืม อืมอืม อ่าอ่า จบใน
มันก็อยู่ในเนี้ยโทรศัพท์คือต้องมีติดตัวเราตลอดเวลามันก็อยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งลูกค้าบอกโอเคใช้ง่ายมากค่ะชอบ
ง่ายมากในเมื่อปกติเราทำการตลาดแบบว่าเอ่อยิง ad อยู่แล้วกินไปด้วยนะกินไปด้วยนะ
ได้ อืมมีแอดอยู่แล้วอืมค่ะ
ยิง ad อยู่แล้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเราก็มาเพิ่มเติมตรงนี้ซึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งบางคนก็จะกังวลว่าเอ๊ะเราต้อง จ่ายตังค์เพิ่มมากไหมอะไรเงี้ยร้านต่างๆเงี้ย
อืม
อันนี้คุยในนามร้านบ้างว่าก็กังวลน่ะว่าอุ๊ยฉันก็ยิง ad แล้วแล้วฉันก็แบบเหมือนเออไปร่วมกับแพลตฟอร์มต่างๆแล้วอะไรเงี้ยฉันจะมาต้องจ่ายเพิ่มอะไรเงี้ยจริงๆมันมันมันเป็นยังไงคะ
อืม ค่ะ ตรงตรงนี้ที่หนูร่วมกับ
มัน ที่เขาบอกว่าฟรีอะมันฟรีจริงไหมอะ
ตรงนี้ฟรีจริงค่ะกับแอป Community เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะก่อนที่หนูจะมารู้จักแอปนี้คือหนูรู้จักสินค้าของ
อืม อืม อืม
Deliver เป็นบริษัทที่ทำแอปนี้ให้หนู
ค่ะ ค่ะอ่า
ก็คือใช้สินค้า
อืม
ของเขาอยู่ตลอดแล้วนี่ก็มีเนี่ยค่ะก็คือพี่แซนนี่แหละก็มาแนะนำว่าเออพี่มีแบบนี้ในนี้นะในแอปตรงนี้
อืม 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 อืม
อ่าแล้วเราสนใจไหมคือเราเห็นครั้งแรกเราก็คือสนใจ
อืมก็
คือเราไม่มีข้อเสียไงพี่เราได้อย่างเดียวไงลูกค้าก็เข้ามาเยอะแล้วก็คือ
ใช่ ใช่
ได้อย่างเดียวไงก็ไม่รู้จะมีข้อเสียตรงไหนไม่มีเลยใช่ค่ะก็รีบทำเลยใช่
ค่ะ ค่ะ ก็เหมือน เหมือนที่พี่บอกว่าเออเขาทำเพื่อสร้าง community ไปด้วยกันระหว่างร้านค้าที่มีลูกค้าอยู่แล้วเจ้าของร้านก็ทาน
ใช่ค่ะ อ่า อืม
อาหารสุขภาพอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะก็ใช้ฟีเจอร์ที่ได้ใช้ฟรีมาเนี่ยนะคะมา
ใช่ ค่ะ
ดูแลร้านเพิ่มบริหารร้านเพิ่มอืมแล้วก็ลูกค้าก็ได้รับประโยชน์เพิ่มคือรู้ว่าร้านมีอะไรบ้างรู้การเคลื่อนไหว
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะ
อืม อย่างน้อยพี่คนนึงแหละรู้การเคลื่อนไหวเร็วมาก
<laughs> ก็คือมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
คือคือ คืออย่างนี้เมื่อก่อนเวลาพี่จะแบบสมมติดูร้านน้องไก่ใช่ไหมคะพี่ก็ต้องไปตามผ่าน Facebook อันที่พี่ถนัด
<laughs> อ่า ค่ะเออ อ่าอ่ามีเฟซมีเพจอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจ
อ่าแต่ทีนี้คือบางทีร้านเนี่ยทำการตลาดหลายช่องทางมากพี่ก็ไม่รู้ว่าทางไหนบ้างแต่พอพี่เห็นน้องไก่เอาข้อมูลมาใส่ใน
ใช่
แอป D Community พี่ก็ไปกดตามทุกอันเลยนะ ปรากฏว่าพี่ก็รู้จักเมนูที่เพิ่มขึ้นอ่าแล้วก็รู้จักช่องทางอื่นๆของร้านมากขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือมันรวมมาหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมันรวมหมดแล้วแอปมันใช้ง่ายไงพี่มันมีแค่เปิดเข้าไปก็จะมีบอกเลยต้องการอะไร
อืม อ่า
ที่อยู่ตรงไหนจองยังไงคือ
คือคือในนามเจ้าของร้านแอปใช้ง่าย
เออ ใช้ง่ายค่ะพี่
เอาง่ายง่ายยังไงไหนลองแบบนิดนึง
ง่ายง่ายนี่นี่เนี่ยเนี่ยเข้ามาเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมคะพอเข้ามาตรงนี้เราก็แค่อยากรู้ร้านอะไรเราก็
ค่ะค่ะ ค่ะ
search เข้าไปเช่นร้านเราก็อ่ะสมมติพิมพ์แค่ลาบนัวดูนะมันจะขึ้นหรือเปล่า
search เข้าไปอ่า อืม อ่า
นะเห็นไหมแค่ลาบนัวก็ขึ้นแล้วเนี่ยก็เข้ามาได้เลยค่ะนี่คุณจะทำอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
อ่าขึ้นเลยอืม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  ค่ะ จะโทรก็ได
อ่าเดี๋ยวเนี่ย้จะโทรก็ได้นี่คูปองที่เราใช้กดตรงนี้อ่ารับ
อืม อ่า
reward กดตรงนี้นี่มีให้เลือกเลยโทร
ค่ะค่ะ ค่ะ
จองคือมีครบทุกอย่าง
อืม อืม
ก็เนี่ยในหน้าเดียวมีครบทุกอย่างเนี่ยหนูก็บอกว่าเออ
เออ เฟซบุ๊ก ก็มี
ใช่มีทุกอย่างเลย
ไลน์ก็มีเบอร์โทรก็มีก็แปลว่าตามร้านจากหน้าแอปปุ๊บพี่ก็ติดต่อได้ทุกอย่าง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เมนูอาหารเราก็รู้ได้เลยจากตรงนี้ที่ทำเอาไว้แล้ว
ใช่ ค่ะแล้วมีทุกแอปให้สั่งได้ด้วยไม่ใช่แค่สั่งผ่านร้านคือได้หมดเลย
อ่า อ่าอ่า โอเค
คือช่องทางเดียวผ่านได้ทุกแอปเลยครอบคลุมอ่ะเขาเรียกว่าอะไรทั่วจักรวาล <laughs> ใช่
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะจบมื้อนี้เขียนรีวิวให้ห้าดาวแน่นอน
ใช่ใช่ค่ะง่ายอันนี้ต้องบอกยกมือให้เลยเจ้าของร้านยกมือให้เลยใช่ค่ะชอบชอบ
<laughs> โอเค ค่ะ โอ้ ดีค่ะฟังอย่างนี้ก็ถูกใจค่ะแล้วในฐานะแบบว่าเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
อื ม
ขนาดลูกค้าก็ง่ายเจ้าของร้านก็ง่ายก็ขอบคุณ
ค่ะ
D Community มากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากเลย
อืมและท้ายสุดนะคะแซนต้องขอขอบคุณนะคะ D Community นะคะที่สร้างแอปพลิเคชันดีๆนะคะมาให้กับเจ้าของร้านหรือว่า เอส เอ็ม อี ไทยนะแซนในฐานะที่ทานอาหารบ่อยๆแล้วก็สนิทกับเจ้าของร้านอ่ะแซนเห็นว่าเฮ้ยแอปมีดีแซนก็เลยมาแนะนำว่าเฮ้ยเอาลงแอปนี้สิมันรวมข้อมูลเพราะว่าเราอ่ะรู้ว่าจริงๆแล้วลูกค้าต้องการแบบจุดรวมอะค่ะว่าเฮ้ยร้านติดต่อยังไงบางทีเวลาจะหามันยากมาก
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณ D Community จริงๆในฐานะของลูกค้านะคะแล้วสำหรับร้านค้าล่ะคะอยากบอกอะไร
อ่าในฐานะของเจ้าของร้านร้านค้านะคะก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะแอปนี้ดีแล้วก็ใช้ง่ายครอบคลุมหมดเลยค่ะแนะนำค่ะ
D Community บ้าง D Community โอกาสดีเพื่อ เอส เอ็ม อี ไทย